ทักทายสบายดี สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาถ่ายคลิป สวัสดีทักทายกันอยู่ฝั่งร้านนวดนะครับ เป็นที่หลับนอนที่ทำมาหากินนะครับ สวัสดีครับ ทักทายสบายดี เอา ลูกค้าได้ขึ้นมาชั้น 4 เหรอวันนี้ ว้าว ถ่ายคลิปเลย <laughs> ทักทายสบายดี สวัสดีครับ สงสัยเขามีงานเลี้ยงข้างบนเนาะ ใช่ไหม สงสัยเขาจะมีงานเลี้ยงกันครับข้างบน ทักทายสบายดี สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาอยู่กับบรรยากาศดาดฟ้านะครับ ดาดฟ้ายามค่ำคืนนะครับ ครับผม ผู้ใดกำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ เฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานก็ขอให้มีความสุขกับงานครับ ทักทายเพื่อนเก่าครับผม สวัสดีเพื่อนใหม่นะครับ เพื่อนเก่าก็สิคุ้นเคยนะครับว่าเฮาถ่ายวิดีโออยู่หม่องใดนะครับ ตอนนี้เราอยู่สุขุมวิท 77 นะครับผม แยกอ่อนนุชนะครับ วิดีโอนี้ทักทายกันยามเย็น ที่ว่าค่ำคืนก็บ่ทันได้ดึกแรงเนาะมัน ประมาณ 2 ทุ่มกว่านะครับตอนนี้ คือได้ยินเสียงเพลงเนาะนั่นเนาะ สงสัยข้างบนเขามีงานเลี้ยงนะครับตรงนั้นเป็นคอนโดนะครับ อาจจะเป็น ตรงนั้นอาจจะเป็น หม้องจัดงานเลี้ยงนะครับ ผมนึกว่าเป็นสระว่ายน้ำ แสดงว่า มีผู้คนแสดงว่าเป็น ที่จัดเลี้ยงนะครับไม่ใช่สระว่ายน้ำแรกๆผมคิดว่าตรงนี้เขาเป็นสระว่ายน้ำทักทายสบายดีขอให้ทุกคนมี ความสุข ใครเข้ามาแล้วก็ขอให้เพลิดเพลินนะครับขอให้มีแต่ความสุขนะครับ ถ้าสิ่งใดที่ผมถ่ายทอดออกไปนะครับที่เฮ็ดให้รู้สึกบ่สบายใจที่เป็นทุกคลิปหรือว่า ทุก วิดีโอหรือตอนไลฟ์สดก็แล้วแต่ครับใครที่เพื่อนบ่สบายใจผมต้องขอโทษขออภัยหลายๆไว้ตรงนี้ด้วยนะครับโดยรวมแล้วบ่มีเจตนานะครับอยากให้เพื่อนเข้ามาแล้วรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ สบายๆครับอยากให้ทุกคนแฮปปีครับ บ่มีเจตนาที่สิเฮ็ดให้บ่สบายใจนะครับถ้ามีสิ่งใดที่ผมเฮ็ดออกไปแล้วบ่สบายใจผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เคยให้มาตลอดนะครับขอบพระคุณมากๆครับผมทักทายสบายดี สวัสดีครับ ทำไมไม่เอาไปให้เขาพับช่วย ขี้เกียจเอาลง พับกว่าจะเสร็จนะเนี่ยหลายคนนะกว่าจะเสร็จนะ <laughs> ลูกน้องมาเก็บผ้า บอกให้เขาพับซอยข้างล่างมันจั่งเร็ว ช่วยกันครับทั้งลูกพี่ลูกน้อง <laughs> บางทีผมก็ช่วย บางทีลูกน้องก็ทำ บ่มีการใช้ครับต่างคนต่างสมัครใจเฮ็ดนะครับเฮ็ดงานนำกันก็ มีแต่ ลูกน้องก็มีแต่ น้องหมู่จั่งซี้ผมแล้วก็ หมู่กันมาจั่งซี้ครับผมมันเป็นร้านนวดกับร้านอาหารเนาะครับก็เลย มีแต่คนรู้จักมาเฮ็ดงานนำกันก็จะว่าลูกน้องก็ได้แล้วก็ว่าเพื่อนฝูงก็ได้นะครับ เพื่อนกันก็ได้ลูกน้องก็ได้ครับ ครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกคนมีความสุข ในทุกๆวัน สบายดี ใครนอนแล้วก็ขอให้นอนหลับฝันดี ใครเดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกเส้นทางนะครับ ใครทำงานก็ขอให้มีความสุขกับงานครับผม ตอนนี้ สวัสดีครับ